สวัสดีค่ะ ครูซิลินและ เมาส์มอย ดอท คอม ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คอร์สใหม่ล่าสุด คอร์สทางลัดสนทนาภาษาเยอรมันสำหรับคนไทยโดยเฉพาะค่ะ คอร์สนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนไทยที่ไม่มีพื้นฐานเยอรมันเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นเรียนภาษาเยอรมันยังไง อยากที่จะเรียนภาษาเยอรมัน แต่ว่าไม่อยากจะเรียนหลักภาษาก่อนได้หรือเปล่า คอร์สนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะสนทนาภาษาเยอรมันได้เป็นไวๆ ได้เร็วๆ อยากจะถามตอบประโยคเบื้องต้นในภาษาเยอรมันได้ เป้าหมายการเรียนของคอร์สนี้นะคะ เราจะเน้นบทสนทนาเบื้องต้นในภาษาเยอรมันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้นหลักภาษาอย่างละเอียด แต่เน้นเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ประโยคคำถามและคำตอบเอาไปใช้พูดเบื้องต้นได้นะคะ ลักษณะการเรียนของเราสำหรับคอร์สนี้นะคะ เราจะเรียนจากประโยคตั้งคำถามแล้วก็คำตอบภาษาเยอรมันในระดับเบื้องต้นนะคะ โดยจะมีทั้งคำอ่านคำแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถตามกันได้ง่ายๆนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนไทยแม้จะไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเยอรมันมาก่อน ก็สามารถเรียนได้นะคะ คอร์สนี้เราเรียนอะไรกันบ้าง สามารถดูโครงสร้างของคอร์สได้ด้านล่างเลยนะคะ รายละเอียดมีเขียนอยู่แล้วว่าแต่ละบทเรียนเราเน้นเรียนอะไรกันบ้าง รวมถึงมีแบบทดสอบตอนจบบทในทุกๆบทด้วยนะคะ เพื่อเช็คความเข้าใจว่าทุกคนเรียนแล้วจำกันได้หรือเปล่า และคนที่เตรียมสอบภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ อยู่เนี่ยก็สามารถฝึกฝนทักษะพูดเพิ่มเติมได้จากคอร์สนี้ได้เช่นกันค่ะ สรุปความพิเศษของคอร์สนี้อีกครั้งว่าทำไมเพื่อนๆถึงควรสมัครเรียนนะคะ ข้อแรกเราจะออกเสียงภาษาเยอรมันได้ถูกต้องเพราะว่ามีเจ้าของภาษามาออกเสียงให้เราในทุกๆประโยคทุกๆคำศัพท์ สอง มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจวิธีการใช้ประโยคในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเข้าใจค่ะ สาม มีแบบฝึกหัดท้ายบททุกบททำให้ทดสอบตัวเองได้ว่าที่เราเรียนมาเข้าใจได้มากแค่ไหน สมัครแล้วเริ่มเรียนได้เลยนะคะ เข้าเรียนได้นานถึง หก เดือนด้วยกันค่ะ เพียงแค่กดปุ่มซื้อคอร์สตรงนี้เราก็สามารถเริ่มเรียนได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อ Mouse Moy ทางช่องทางข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ สมัครเลย แล้วพบกันในคอร์สเรียนนะคะ